Best Practice ระดับปฐมวัย เรื่อง การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กิจกรรม โมรีโย ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม โรงเรียนวัดเชิงคีรี จัดทำโดย นางสาว Chutima Kingsuk ตำแหน่งพนักงานราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ข้อมูลผู้นำเสนอผลงาน ข้าพเจ้า ชื่อนางสาว Chutima Kingsuk ตำแหน่งพนักงานราชการ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม โรงเรียนวัดเชิงคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ความเป็นมาและสภาพปัญหา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดกิจกรรมที่ผสมผสาน หรือบูรณาการในทุกกิจกรรม เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เด็กมีความสุข สนุกสนาน ทำให้เด็กค่อยๆซึมซับความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เกิดความรู้สึกรัก และมีความอนุรักษ์ในการรักษาธรรมชาติ กิจกรรมตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมที่เด็กปฐมวัยสามารถพบได้ในชีวิตประจำวัน และคุ้นเคยเป็นอย่างดี ครูคอยจัดสภาพแวดล้อม กระตุ้นและชี้แนะเด็กอย่างต่อเนื่อง เมื่อเด็กทำกิจกรรมทุกครั้ง จึงส่งผลให้เด็กได้เผชิญกับปัญหา และได้ฝึกประสบการณ์การแก้ปัญหา โดยเด็กมีการปฏิสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผ่านกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การเปิดโอกาสให้เด็กปฐมวัยได้ลงมือกระทำและคิดด้วยตัวเด็กเอง ครูเป็นเพียงผู้สนับสนุนให้เด็กควบคุมตนเองในการแก้ไขปัญหาในแต่ละกิจกรรม โดยการทำซ้ำๆตามความพอใจจะช่วยให้เด็กได้พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาได้อย่างดีขึ้น การที่เด็กได้ฝึกปฏิบัติหรือทำซ้ำบ่อยๆ จนทำได้อย่างคล่องแคล่วและมีแรงจูงใจ มีความสนใจเข้าถึงเป้าหมายและคุณค่าของสิ่งที่ทำ ทั้งนี้เพราะเด็กปฐมวัยต้องการได้รับการฝึกฝนให้เกิดทักษะ ซึ่งกฎนี้เป็นการเน้นความมั่นคงระหว่างการเชื่อมโยงและการตอบสนองที่ถูกต้อง ย่อมนำมาซึ่งความสมบูรณ์แห่งการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการให้เด็กได้ลงมือแก้ปัญหาด้วยตนเอง แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงระดับปฐมวัย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมยากต่อความเข้าใจของเด็ก ครูจึงออกแบบกิจกรรม โมริโย เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กเกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การรู้จักประหยัดอดออม และการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผลด้วยตนเอง ทำให้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกลายเป็นรูปธรรมสำหรับเด็ก ทำให้เด็กเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงระดับปฐมวัย โดยการนำหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกัน มาใช้เป็นหลักปฏิบัติจริง ในการจัดกิจกรรมและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมโมริโย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมโมริโย เพื่อสอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษาและชุมชนในการเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงาน นวัตกรรม หรือแนวทางปฏิบัติ วิเคราะห์สภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วางแผนการออกแบบกิจกรรม รวมทั้งการผลิตสื่อ โดยกำหนดจุดมุ่งหมาย และรูปแบบของสื่อให้เหมาะสมกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก สร้างกิจกรรมโมริโย ตามแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยแต่ละกิจกรรมเชื่อมโยงสอดคล้องกัน และนำไปใช้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม ของโรงเรียนวัดเชิงคีรี การดำเนินงานตามกิจกรรม ตามวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ P Plan กำหนดเป้าหมาย การวางแผนการทำงาน เตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรม D Do ลงมือปฏิบัติงานตามแผน กิจกรรมโมริโย C Check ตรวจสอบผลงาน โดยการประเมินผลการจัดประสบการณ์และสังเกตผลการใช้กิจกรรม A Action ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น ออกแบบเพิ่มเติมจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม เพิ่มเข้าไปในระดับที่สูงขึ้น ในการดำเนินกิจกรรมโมริโย เราจะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง คือ เอ็ม โอ Moderate ความพอประมาณ อาร์ อี Reasonable ความมีเหตุผล วาย โอ Yourself ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี กิจกรรมโมลีโย เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กเกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเอง ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การรู้จักประหยัดอดออม และการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผลด้วยตนเอง ทำให้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลายเป็นรูปธรรมสำหรับเด็ก ทำให้เด็กเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เอ็ม โอ Moderate ความพอประมาณ การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย การประหยัด อดออม การใช้สิ่งของเครื่องใช้ น้ำไฟอย่างประหยัด การรับประทานอาหารและดื่มนมให้หมดไม่เหลือทิ้ง อาร์ อี Reasonable ความมีเหตุผล การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย การรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล คือการปลูกผักรักสุขภาพ การเพาะถั่วงอกออร์แกนิกของเด็กปฐมวัย วาย โอ Yourself ภูมิคุ้มกันที่ดี การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยคือ การพึ่งพาตนเอง การช่วยเหลือตนเองตามวัย อาทิเช่น การเข้าแถว การแต่งตัว การเก็บที่นอน การดื่มนม การรับประทานอาหาร และการเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเอง ผลการดำเนินงาน เด็กเกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากสิ่งที่เป็นนามธรรมไปสู่รูปธรรมที่ชัดเจน และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับสาระที่ควรเรียนรู้ และประสบการณ์สำคัญ รวมทั้งพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษาและชุมชน ในการเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยความสำเร็จ เด็กให้ความสนใจและให้ความร่วมมือกับกิจกรรมโมลีโยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง Learning by Doing สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของกิจกรรม และให้การสนับสนุน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการจัดประสบการณ์ และมีส่วนร่วมในการเสริมแรงผลผลิตจากการปลูกผักของเด็กๆ คุณครูให้ความสำคัญในการเลือกใช้สื่อในท้องถิ่นที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวเด็ก และเหมาะสมกับเด็ก เพื่อใช้ในการจัดประสบการณ์ ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูให้การสนับสนุนในส่วนของการให้คำปรึกษา คำแนะนำ ในการใช้แหล่งเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดเชิงคีรี บทเรียนที่ได้รับ เด็กทุกคนรู้จักและเข้าใจในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเอง จากกิจกรรมโมริโย คือการปลูกผักชนิดต่างๆ ไว้รับประทานเอง การรดน้ำผัก การดูแลรับผิดชอบผักของตนเอง
ถั่วงอกค่ะถั่วงอกถุงละยี่สิบบาท กินแล้วสวยกินแล้วรวย
เชิญจ้า
เชิญจ้า
การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ เผยแพร่ผลงานเข้าสู่เว็บเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดเชิงคีรี เผยแพร่ผลงานให้กับครูปฐมวัยต่างโรงเรียน และผู้ที่สนใจ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขยายผลต่อยอด การประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติ การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงระดับปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมโมริโย ทำให้เด็กเกิดความเข้าใจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรมร่วมกัน โดยมีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง Learning by Doing สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ
อ่ารดน้ำต้นถั่วงอกใช่ไหมคะ อ่ารดเลยค่ะ